ธาตุรู้นะครับเป็นคำใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงไว้เพราะว่าเป็นการกล่าวถึงความจริงของสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้คือจิตและสิ่งที่เกิดประกอบพร้อมกับจิตนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้ขณะนี้แล้วก็ในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะครับไม่ขาดธาตุรู้เลยครับการที่จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏให้รู้ได้ว่ามีก็เพราะว่ามีธาตุรู้เกิดขึ้นรู้สิ่งนั้นนั่นเองครับ
มา เพราะเหตุว่าการที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยค่ะไม่ใช่เพียงเรียนเรื่องชื่อของธรรมะแล้วก็คิดเรื่องราวของชื่อต่างๆนะคะแต่ว่าตัวธรรมะจริงๆขณะนี้ค่ะการศึกษาจริงๆในพระพุทธศาสนาเนี่ยศึกษาให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีจริงๆแม้แต่พระธรรมที่ทรงแสดงก็ทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงๆในขณะนี้อย่างพอพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ย ก็ให้รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้อะไรเป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นธรรมะเห็นเป็นธรรมะได้ยินเป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะและก็ทรงแสดงว่าธรรมะมีสองอย่างคือนามธรรมและรูปธรรม เราก็เข้าใจความต่างของสองอย่างในขณะที่สองอย่างนี้อย่างหนึ่งอย่างใดกำลังปรากฏ ไม่ใช่อยู่ในตำราเลยค่ะแต่ว่ามีลักษณะจริงๆ
อยากจะทราบลักษณะของฌานจิตกับจิตธรรมดาว่า แตกต่างกันยังไงมีอะไรพิเศษครับ
ทำไมถึงอยากรู้เรื่องฌาน
ตามไปหรืออ่านหนังสือนี่ใช่ไหมครับ
นี่เป็นความเข้าใจขั้นปริยัติค่ะ พระพุทธศาสนามีสามขั้นนะคะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะปริยัติคือศึกษาเข้าใจเรื่องราวของสภาพธรรมะส่วนปฏิปัตติเนี่ยนะคะโดยศัพท์ปฏิแปลว่าเฉพาะ ปัตติแปลว่าถึงถึงเฉพาะอะไรถึงไม่ใช่เราถึงนะคะ ต้องเป็น สภาพธรรมะ ได้แก่สติเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพที่ระลึกแล้วก็รู้ลักษณะไม่ใช่ระลึกเรื่องราว เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพอเราใช้คำว่าระลึกเนี่ยเป็นเรื่องยาวเลยใช่ไหมคะระลึกว่าเมื่อวันก่อนนั้นทำยังไงเราได้ยินอะไรเป็นยังไงนามธรรมเป็นยังไงรูปเป็นยังไงนั่นคือคิดแต่สติปัฏฐานเป็นสติอีกระดับหนึ่งไม่ใช่สติขั้นทานไม่ใช่สติขั้นศีลนะคะจะเกิดได้ต่อเมื่อมีความเข้าใจที่มั่นคงมีสัจจญาณ เพราะเหตุว่าอริยสัจสี่เนี่ยค่ะมีสามรอบสัจจญาณกิจจญาณกตญาณ ถ้าไม่มีสัจจญาณในอริยสัจสี่คือไม่มีความเข้าใจคือญาณะอย่างมั่นคงในสัจจะในความจริงของสภาพธรรมะนะคะสติปัฏฐานก็ไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นทรง ค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยนะคะ เหมือนกับไม่มีอะไร แต่ความจริงมีอากาศธาตุแทรกขั้นอย่างละเอียดเนี่ยใครรู้ ละเอียดยิ่งกว่าผงนะฮะ เหมือนกับตอนที่ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นเนี่ยก็มีรูปเกิดขึ้นด้วยแต่รูปนั้นเล็กมาก แล้วค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นแต่ถึงจะเจริญเติบโตอย่างไรนะคะก็มีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่อย่างละเอียดพร้อมที่จะแตกสลาย ในนี้ก็เหมือนกันนะคะฉีกได้ใช่ไหมคะ มีอากาศธาตุนี่ก็แตกได้ทำลายได้โลกที่เราเห็นว่าหนาแน่นแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะก็มีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่หมดใครรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม้อากาศธาตุหรือแม้แต่กลาบหรือกลุ่มเล็กๆของรูปเนี่ยนะคะ เกิดเพราะกรรมก็มีเกิดเพราะจิตก็มีเกิดเพราะอุตุความเย็นความร้อนก็มีเกิดเพราะอาหารก็มีใครรู้ ไม่มีการรู้เลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณประทีปยึดถือกองฝุ่นเล็กๆละเอียดเนี่ยว่าเป็นของคุณประทีปเลยค่ะ หรือว่าเป็นตัวคุณประทีปเหลือในเมื่อรูปนั้นเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดจากกรรมเนี่ยใครสร้างไม่ได้เลย รูปเกิดจากจิตมีอายุสิบเจ็ดขณะของจิตเกิดดับแล้วก็ดับทุกรูปค่ะมีอายุเท่ากับการเกิดดับของจิตสิบเจ็ดขณะแล้วดับและอันไหนเป็นของคุณประทีป ได้ยินเกิดและดับเสียงเกิดและดับนะคะสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วเป็นของใคร
ก็คงไม่มีครับ
ค่ะและจะเป็นของคุณประทีปได้ยังไงเป็นธรรมะหลักได้แต่เป็นคุณประทีปนะไม่ได้
ครับ ถ้าฟังดูแล้วมันเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดาซึ่งลึกลงไปกว่านั้นอีกที่เราคิดว่าความเป็นตัวเป็นตนของเราผมก็มีบ้านมีครอบครัวมีพี่มีน้อง
ค่ะเพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วกี่ชาติก็ตามนะคะถ้าไม่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าความรู้อย่างนี้จะไม่มีเลย ไม่มีใครจะบอกไม่มีใครจะแสดงโดยถี่ถ้วนสี่สิบห้าพรรษา ซึ่งประมวลเป็นไตรปิฎกสามปิฎก พร้อมทั้งอรรถกถาฎีกาอีกที่จะทำให้เข้าใจอย่างถูกต้อง
อาจารย์คะทางรับผลของกรรมเราก็ทราบแล้วนะคะทางห้าทวารทีนี้ทางออกของกรรมนอกจากวจีกรรมกายกรรมแล้วเนี่ยมโนกรรมเนี่ยสามารถจะสำเร็จได้ไหมคะ
ค่ะตา สำหรับเห็นเป็นทางที่จิตจะเกิดขึ้นเห็น รับผลของกรรม จะให้ทำอะไรกับตา ต่อไป หูเป็นรูปนะคะที่มีลักษณะพิเศษสามารถกระทบเสียง รูปอื่นไม่สามารถกระทบเสียงเลยทั้งตัวเราเนี่ยนะคะถ้าไม่มีจักขุปสาทะโสตะฆานะชิวหากายะ จะเหมือนท่อนไม้ไหมคะ ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แต่กรรมเนี่ยค่ะทำให้เกิดปสาทรูป เป็นรูปพิเศษนะคะแม้มหาภูตรูปคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ไม่ใช่ปสาทรูปทั้งทั้งที่กล่าวว่ารูปที่เป็นใหญ่เป็นประธานสี่รูปธาตุดินน้ำไฟลม รูปทั้งหมดนะคะที่ทรงแสดงไว้มียี่สิบแปดชนิดหรือยี่สิบแปดรูปแต่เฉพาะสี่รูปเนี่ยค่ะเป็นรูปใหญ่เป็นรูปที่เป็นประธาน ถ้าสี่รูปนี้ไม่มีอีกยี่สิบสี่รูปมีไม่ได้ สีสันวัณณะต่างๆที่เราเห็นที่โต๊ะที่เก้าอี้หรือที่ไหนก็ตามนะคะถ้าไม่มีมหาภูตรูปก็ไม่มีรูปนี้หรือแม้แต่กลิ่นเนี่ยค่ะถ้าไม่มีมหาภูตรูปสี่ไม่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมกลิ่นก็มีไม่ได้ รสก็มีไม่ได้โอชาก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นรูปที่เป็นใหญ่เป็นประธานมีสี่นะคะและรูปที่เหลือคือยี่สิบสี่รูปเนี่ยเป็นรูปที่อาศัยเกิดกับมหาภูตรูป มีรูปแปดรูปที่แยกกันไม่ออกเลยอวินิโพครูปแปดธาตุดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา
ถือว่าเวลาที่เรากระทำกรรมอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตานะคะเป็นทางสำหรับจิตเห็น และก็จะให้ทำกรรมอะไร สำหรับจักขุปสาทะเป็นเพียงทวารสำหรับจิตเห็น หูก็เป็นเพียงทวารสำหรับจิตได้ยิน พอได้ยินแล้วจะให้ทำกรรมอะไรเป็นทางรับผลของกรรมค่ะ ทางออกของกรรมก็มีกายกรรมวจีกรรม
ใครอยากทราบว่าทางมโนทวารเนี่ยสามารถจะทำกรรมได้ไหมคะสำเร็จ
มโนกรรม ค่ะการฆ่าฆ่าด้วยความพยาบาท ฆ่าโดยที่ว่าไม่ได้คิดมาก่อนเลย ถ้าไม่ได้คิดมาก่อนเลยนะคะเป็นกายกรรม แต่ทำด้วยความพยาบาทเป็นมโนกรรม
หรือว่าเป็นมโนกรรมที่
ไม่ใช่ถือค่ะ
อันนั้นเรียกว่า
ค่ะเป็น
อันนั้นเป็น
ค่ะถ้าถือต่างคนต่างถือจะถือยังไงก็ได้นะคะแต่ความจริงคือเป็นมโนกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อมีการฆ่าเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะพิจารณาได้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นกายกรรมหรือเป็นมโนกรรม
แช่งให้เขาตายแต่ว่าแล้วก็ถ้าเขาตายจริงๆก็ไม่ใช่คนอื่นฆ่าแทน
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะที่หมอจะแช่งให้ใครตายแต่ว่าเป็นโทสะเป็นพยาปาทะเป็นกรรมของเราที่เกิดความคิดอย่างนั้น
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ที่เขาตายเนี่ยไม่ใช่ตายเพราะเราคิด
ก็ไม่ใช่เป็น
แต่เป็นโทสะค่ะกรรมมีหลายอย่างนะคะ
กรรม
กรรมที่ทำให้เกิดหรือกรรมที่อุปถัมภ์หรือกรรมที่เบียดเบียนเพราะฉะนั้นเวลากล่าวว่าเป็นกรรมเนี่ยต้องรู้ด้วยค่ะว่าเป็นกรรมประเภทไหน ไม่ใช่กรรมที่ทำให้เกิดแต่เป็นกรรมที่เบียดเบียนหรือกรรมที่อุปถัมภ์ได้
จากคำถามคุณหมอตุ้มนี่ในขณะที่เป็นมโนกรรมหรือมีพยาปาทะและไปฆ่าเขาตายในขณะนี้ก็ต้องต้องมีทั้งมโนกรรมด้วยกายกรรมด้วยสองอย่างเลยเหรอครับ
อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ
กายกรรมที่ทำไม่คิดเหรอครับ
ไม่ใช่การที่กระทำโดยที่ไม่ได้พยาบาท
ถ้าพยาบาทครับ
ก็เป็นมโนกรรมถ้าไม่พยาบาทก็เป็นกายกรรม
ถ้าพยาบาทและฆ่าเขาตายฮะ
การฆ่านั้นสำเร็จเพราะมโนกรรม
ครับ สำเร็จเพราะมโนกรรมก็มีเพียงมโนกรรม
นานนะคะกว่าเขาจะตายด้วยความพยายามของเราที่เป็นมโนกรรมพยาบาทอยู่ตั้งหลายวัน
ครับแล้วถ้าเป็นวจีกรรมนี่คิดจะว่าหรือด่าหรือเสียดสีเป็นวจีกรรมหรือว่าเป็นมโนกรรม
ก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ
ขณะนั้นถ้ามีพยาบาทก็เป็นมโนกรรมถ้าไม่ใช่พยาบาทก็ไม่ใช่มโนกรรมเป็นวจีกรรม
อยู่
คงไม่ต้องไปคิดมากกันนะคะเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นสภาพธรรมะรู้อย่างนี้ก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็เมื่อรู้อย่างนี้จริงๆเนี่ยความละเอียดเนี่ยจะตามมา เพราะเหตุว่าการที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยค่ะไม่ใช่เพียงเรียนเรื่องชื่อของธรรมะแล้วก็คิดเรื่องราวของชื่อต่างๆนะคะแต่ว่าตัวธรรมะจริงๆขณะนี้ค่ะการศึกษาจริงๆในพระพุทธศาสนาเนี่ยศึกษาให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีจริงๆแม้แต่พระธรรมที่ทรงแสดงก็ทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงๆในขณะนี้ อย่างพอพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ย ก็ให้รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้อะไรเป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นธรรมะเห็นเป็นธรรมะได้ยินเป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะและก็ทรงแสดงว่าธรรมะมีสองอย่างคือนามธรรมและรูปธรรม เราก็เข้าใจความต่างของสองอย่างในขณะที่สองอย่างนี้อย่างหนึ่งอย่างใดกำลังปรากฏ ไม่ใช่อยู่ในตำราเลยค่ะแต่ว่ามีลักษณะจริงๆ
อยากจะทราบลักษณะของฌานจิตกับจิตธรรมดาว่า แตกต่างกันยังไงมีอะไรพิเศษครับ
ทำไมถึงอยากรู้เรื่องฌานจิตเลยคะ
ก็จะได้รู้ลักษณะของจิตที่ที่ที่ขั้นฌานด้วย
ค่ะถ้าฌานจิตไม่เกิดก็เป็นแต่เพียงชื่อนะคะแต่ข้อสำคัญเวลานี้มีจิตค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะทำไมใช้คำหลายๆคำที่จะพูดถึงเรื่องธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานแล้วก็ใช้หลายคำหลายชื่อด้วยนะคะเช่นมนะมนัตมนินทรีย์ปันดระพวกนี้ค่ะหัตถยะเนี่ยทำไมใช้มากเพราะว่าลักษณะของจิตเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคะเช่นใช้คำว่าหัตถยะเนี่ยค่ะเป็นภายใน จริงไหมคะจิตอยู่ไหน
จิตไม่มีตัวตนครับเป็นธาตุรู้อย่างเดียว
ค่ะ อยู่ที่ไหน ภายในหรือภายนอก
ตอบไม่ได้ครับเพราะไม่เคยเห็นครับ
ค่ะ ในที่สุดไม่มีอะไรจะในเกินไปกว่าจิตไปหาอะไรสิคะว่ามีอะไรในยิ่งกว่าจิต แม้เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะคะก็เกิดกับจิตเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยในที่สุดเลยค่ะ เป็นหาทยะ แล้วเรารู้เรื่องจิตพอที่จะเข้าใจไหมว่ามีธาตุชนิดหนึ่งนะคะมีปัจจัยก็เกิดแต่ในภูมิที่มีขันธ์ห้าคือในภูมิที่มีรูปด้วยเนี่ยนะคะจิตต้องเกิดที่รูป จะเกิดนอกรูปนี่ไม่ได้เลย ต้องเกิดที่รูปแต่แม้กระนั้นก็เป็นนามธรรมแล้วก็แสดงการเปรียบเทียบให้เห็นว่าอะไรที่อยู่ข้างในที่สุดจริงๆนั่นก็คือจิต ใช้คำว่าหัตถยะ ใช้คำว่ามโนหรือมนะเพราะว่าเป็นธาตุรู้หรือเป็นสภาพรู้นะคะเพราะว่า ผู้หญิงเนี่ยเรายังใช้คำตั้งหลายคำใช่ไหมคะสตรีนารีกุมารีก็แล้วแต่จะมีคำอื่นอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าแม้แต่จิตเนี่ยค่ะก็แสดงให้เห็นเพื่อจะให้เรามีความเข้าใจจริงๆในสภาพที่อยู่ในที่สุดนะคะพอถึงคำว่ามนายตนะเนี่ยถึงคำว่าอายตนะเป็นที่ประชุมหรือต่อที่จะให้เกิดสภาพรู้ขึ้นเนี่ยนะคะจิตก็เป็นมนายตนะส่วนเจตสิกแม้ว่าเกิดพร้อมจิตดับพร้อมจิตรู้สิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้อย่างเดียวกับจิตนะคะก็เป็นธรรมายตนะซึ่งเป็นภายนอกไม่ใช่ใน ถ้าพูดเรื่องจิตนะคะต้องพูดอีกคำหนึ่งคู่กันค่ะคืออารมณ์ อารมณ์หมายความถึงสิ่งที่จิตรู้ เมื่อจิตเป็นสภาพรู้ก็ต้องมีสิ่งที่ถูกจิตรู้จะกล่าวว่ามีจิตรู้โดยไม่มีสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเกิดขึ้นนะคะต้องรู้อารมณ์ ภาษาไทยเราเรียกสั้นๆว่าอารมณ์แต่ภาษาบาลีเป็นอารัมมณะหรืออาลัมพนะนะคะหมายความถึงสิ่งที่เป็นที่มายินดีของจิตเพราะว่าจิตจะเกิดโดยปราศจากอารมณ์ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าก็ถ้าอารมณ์ไม่ดีนะคะจิตก็ไม่ชอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะจิตเป็นสภาพที่ต้องรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสภาพที่ต้องรู้นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับจิต เป็นที่มายินดีของจิตที่จิตจะต้องมีก็คืออารมณ์ ส่วนอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเป็นเรื่องของเจตสิกที่จะไม่พอใจ ใช่ไหมคะแต่ว่าสภาพของจิตเนี่ยจะต้องรู้อารมณ์เกิดขึ้นต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างในขณะที่เห็นเนี่ยนะคะ เฉพาะส่วนของรูปที่ปรากฏที่จิตกำลังเห็น เป็นอารมณ์หรืออารมณะของจักขุวิญญาณ เสียงในป่าก็มีนะคะ ถ้าไม่มีใครได้ยินเลย ใครก็เปลี่ยนสภาพเสียงให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เมื่อมีของที่แข็งกระทบกันแรงก็เป็นปัจจัยให้เสียงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นเสียงในป่านะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะกล่าวว่ามีหรือไม่มีเพราะว่าใครก็ไม่ได้ยินอย่างหนึ่ง และถึงแม้เสียงเกิดแล้วก็ดับไปเลย สิ่งใดที่เกิดแล้วดับแล้วใครจะไปตามได้ยินก็ไม่ได้ แต่ว่าเสียงใดก็ตามนะคะที่จิตรู้เฉพาะเสียงนั้นเท่านั้นที่เป็นอารมณะหรือเป็นอารมณ์ของจิต เพราะฉะนั้นในภาษาไทยเราเนี่ยนะคะเราใช้คำปลายเหตุ วันนี้อารมณ์ดี ทำไมอารมณ์ดีนะคะก็เห็นดีๆได้ยินดีๆได้กลิ่นดีๆลิ้มรสดีๆรู้สิ่งที่กระทบกายก็สบายดีนะคะเรื่องราวต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องร้ายล้วนแต่อารมณ์ดีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์ที่กระทบหรือว่าที่จิตรู้เนี่ยดีทั้งหมดในภาษาบาลีตามความเป็นจริงแต่คนไทยก็สรุปว่าวันนี้อารมณ์ดี โดยที่ไม่เข้าใจคำว่าอารมณ์เลยว่าเป็นปลายเหตุนะคะแต่ต้นเหตุก็คือสิ่งที่จิตรู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในภาษาไทยเราเนี่ยจะใช้คำคลาดเคลื่อน จากคำที่ มีความหมายในทางพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งเราก็จะต้องเข้าใจให้ถูกด้วยนะคะเวลาที่พูดถึงจิตจิตจะไม่มีอารมณ์หรือไม่รู้อารมณ์ไม่ได้เลย จิตทุกขณะต้องรู้อารมณ์หรือต้องมีอารมณ์
ถามท่านอาจารย์คือว่าสมมติยกตัวอย่างผมอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ใช่ไหมครับก็เหมือนกับฟังหรือว่าอ่านเองหรือฟังธรรมะจากของท่านอาจารย์เสร็จแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาตามไปในขณะเดียวกันที่ไม่ได้เวลาช่วงที่ไม่ได้ฟังของท่านอาจารย์เนี่ยดำเนินชีวิตตอนเช้าตื่นมาอาบน้ำทานอาหาร
ธรรมะเป็นปกติ
เป็นปกติ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นช่วงเดียวที่เราสามารถที่จะอบรมปัญญาให้ได้เกิดรู้แจ้งเห็นจริงก็คือตอนที่เราฟังเนี่ยต้องพิจารณาตามไปหรืออ่านหนังสือนี่ใช่ไหมครับ
นี่เป็นความเข้าใจขั้นปริยัติค่ะ พระพุทธศาสนามีสามขั้นนะคะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะปริยัติคือศึกษาเข้าใจเรื่องราวของสภาพธรรมะส่วนปฏิปัตติเนี่ยนะคะโดยศัพท์ปฏิแปลว่าเฉพาะ ปฏิแปลว่าถึงถึงเฉพาะอะไรถึงไม่ใช่เราถึงนะคะ ต้องเป็น สภาพธรรมะ ได้แก่สติเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพที่ระลึกแล้วก็รู้ลักษณะไม่ใช่ระลึกเรื่องราว เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพอเราใช้คำว่าระลึกเนี่ยเป็นเรื่องยาวเลยใช่ไหมคะระลึกว่าเมื่อวันก่อนนั้นทำยังไงเราได้ยินอะไรเป็นยังไงนามธรรมเป็นยังไงรูปเป็นยังไงนั่นคือคิดแต่สติปัฏฐานเป็นสติอีกระดับหนึ่งไม่ใช่สติขั้นทานไม่ใช่สติขั้นศีลนะคะจะเกิดได้ต่อเมื่อมีความเข้าใจที่มั่นคงมีสัจจญาณ เพราะเหตุว่าอริยสัจสี่เนี่ยค่ะมีสามรอบสัจจญาณกิจญาณกตญาณ ถ้าไม่มีสัจจญาณในอริยสัจสี่คือไม่มีความเข้าใจคือญาณะอย่างมั่นคงในสัจจะในความจริงของสภาพธรรมะนะคะสติปัฏฐานก็ไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นทรงแสดงพระธรรมเพื่อที่จะไม่ให้คนในยุคหลังคือยุคนี้เข้าใจผิดกำกับไว้โดยตลอดไม่ว่าในเรื่องของอริยสัจสี่สามรอบในเรื่องของวิปัสสนาญาณในเรื่องของปริญญาในเรื่องของญาณะต่างๆเช่นสุตมยญาณะศีลมยญาณะภาวนามยญาณะทั้งหมดเนี่ยค่ะจะต้องสอดคล้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มีความเห็นที่ไม่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีการฟังเลยนะคะปัญญาจะมาจากไหน เราไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแม้แต่ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์เอตทัคคะนะคะ ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านพระอนุรุทธะ เวลาที่ท่านอยู่ในป่าโคสิงคสารวันเนี่ยนะคะ คำถามของท่านเนี่ยเหมือนธรรมดาที่สุดท่านถามว่าป่าโคสิงคสารวันเนี่ยจะงามด้วยอะไร แต่ละท่านก็ตอบตามความเป็นเอตทัคคะของท่านท่านเป็นพระอรหันต์นะคะและท่านตอบต่างกันตามการสะสม ทั้งหมดเนี่ยค่ะไปเฝ้ากราบทูลถามพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าคำตอบของท่านผู้ใดถูก ท่านไม่มีความคิดว่าท่านจะเอาคำตอบของท่านความคิดของท่านเพราะว่าท่านไม่เสมอพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นเป็นใครแล้วเราเป็นใคร ถ้าเราจะไม่ศึกษาพระธรรมโดยละเอียดโดยรอบคอบนะคะก็เอาความคิดความเห็นของเราเนี่ยแทรกเข้าไปไม่ใช่ตามที่ทรงแสดงเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะรู้สัจธรรมได้เพราะว่าทรงแสดงไว้เพื่อให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ละเอียดรอบคอบทั้งสัจจญาณทั้งกิจจญาณทั้งกตญาณทั้งอริยสัจสี่สุขุมลึกซึ้งทั้งสี่อริยสัจจะ ซึ่งอริยสัจจะสุดท้ายคือมรรคหนทางที่จะถึงการรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นหนทางที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็มาคิดเอาเองว่าเรากำลังอบรมเจริญปัญญา แต่หนทางนี้นะคะเป็นหนทางที่รู้แล้วละลองคิดดูนะคะว่ายากทั้งสองอย่างไหมในการที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงแล้วละค่ะไม่ใช่เพื่อที่จะได้อะไรไม่ใช่เพื่อที่จะให้เป็นเราที่มีปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณหรืออะไรต่ออะไรนะคะแต่ทั้งหมดเพื่อละความไม่รู้ละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราด้วยปัญญาที่เจริญขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นปัญญาที่อบรม โดยการฟังไม่ใช่ฟังเผินนะคะแต่ปัญญาที่เกิดจากการฟังหมายความว่าขณะที่ฟังเนี่ยค่ะ ต้องไตร่ตรองต้องพิจารณาจนกระทั่งเป็นปัญญาของเราเอง ขณะนั้นก็จะทำให้ปัญญาขั้นต่อๆไปเจริญขึ้นได้ ขณะนี้นะคะก็เป็นเบื้องต้นของภาวนา เพราะเหตุว่ากำลังมีความเข้าใจที่เริ่มขึ้นและถ้าความเข้าใจนี้เจริญขึ้นนะคะ ปัญญาก็จะถึงระดับของสติปัฏฐานหรือว่าจะถึงระดับของวิปัสสนาญาณขั้นต่อๆไปได้แต่ถ้าไม่มีขั้นต้นขั้นต่อไปก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะการฟังธรรมะก็สงเคราะห์คือรวมอยู่ในหมวดของภาวนาด้วย
สมัยหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยผมเคยชอบนั่งสมาธิ และฟังท่านอาจารย์ผมเลิกนั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นั่นแสดงว่าผมประยุกต์ใช้หรือเปล่าหรือว่าธรรมะก็ตามหน้าที่ของธรรมะ
ค่ะธรรมะก็ทำหน้าที่ของธรรมะ ก็เราเรียนเรื่องขันธ์เนี่ยเรียนทำไมอะคะ ปรมัตถธรรมมีสี่นะคะจิตเจตสิกรูปเป็นสภาพธรรมะที่เกิดแล้วก็ดับส่วนนิพพานนั้นต่างจากจิตเจตสิกรูปเพราะว่าไม่เกิดไม่ดับนะคะสำหรับขันธ์เนี่ยค่ะก็คือปรมัตถธรรมสามนะคะรูปทุกรูปไม่ว่ารูปในอดีตเสียงในอดีตเสียงขณะนี้หรือเสียงข้างหน้าก็ยังคงเป็นเสียง เป็นสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเพราะฉะนั้นรูปทุกชนิดทั้งในอดีตทั้งขณะนี้และข้างหน้าเป็นรูปขันธ์ ขันธ์คือกองหรือส่วนของรูปต้องเป็นรูป ขันธ์ห้ามีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ รูปทุกรูปเป็นรูปขันธ์จิตทุกประเภททุกขณะเป็นวิญญาณขันธ์ เหลืออีกสามขันธ์เป็นอะไรคะ ในเมื่อปรมัตถธรรมเนี่ยมีสี่ใช่ไหมคะจิตเจตสิกรูปนิพพานแต่เมื่อนิพพานไม่เกิดดับก็ไม่ใช่ขันธ์ เพราะฉะนั้นก็จะมีเพียงจิตเจตสิกรูปสามอย่างที่เป็นปรมัตถ์เนี่ยที่เป็นขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นรูปเป็นรูปขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์ ที่เหลือคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ยเป็นอะไร
เจตสิกครับผม
เป็นเจตสิก เพราะฉะนั้นเวทนาเจตสิกซึ่งเป็นสภาพรู้สึกนะคะเฉพาะลักษณะที่รู้สึกอย่างเดียวสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆโทมนัสโสมนัสทั้งหมดที่เป็นความรู้สึกนี่นะคะเป็นเวทนาขันธ์เพราะฉะนั้นเจตสิกหนึ่งดวงหรือหนึ่งประเภทเนี่ยเป็นเวทนาขันธ์ เจตสิกอีกหนึ่งคือสภาพที่จำ เป็นสัญญาขันธ์ เพราะฉะนั้นเจตสิกอีกห้าสิบทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นสังขารขันธ์ไม่ใช่ชื่อจริงๆเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นสังขารขันธ์ก็ปรุงแต่ง เวลาที่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ใช่เราประยุกต์ แต่ว่าเป็นสังขารขันธ์ที่เกิดขึ้นจากการฟังแล้วค่อยๆปรุงนะคะจากปัญญาขั้นฟังค่อยๆเติบโตค่อยๆเจริญขึ้นทั้งสติทั้งหิริทั้งโอตตัปปะทั้งศรัทธาพวกนี้ก็เขาก็เจริญขึ้นทั้งทางฝ่ายกุศลและอกุศล เขาทำหน้าที่นั้นตลอดเวลาไม่ใช่เราทำหรือไม่ใช่เราประยุกต์ มีใครรู้ไหมคะว่าจะคิดอะไร
ไม่มีใครรู้ได้ขณะต่อไปนะ
ค่ะแต่สังขารขันธ์ปรุงแต่งให้คิดอย่างนั้นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะรู้จากตัวเราเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะจะคิดอย่างไรก็คือหน้าที่ของธรรมะที่เป็นสังขารขันธ์ที่ปรุงแต่งให้เกิดคิดอย่างนั้นขึ้นฝันเลือกฝันได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผมไม่ได้
อะไรอะคะทำให้ฝัน
ก็สังขารขันธ์ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะไปประยุกต์จะไปทำอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้นค่ะถ้ารู้จริงก็คือรู้ว่าเป็นธรรมะและรู้จริงก็คือละเอียดขึ้นว่าอะไรธรรมะอะไรที่ปรุงแต่ง
แต่เหตุการณ์ที่เคยผมค่อยๆละคลายสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยรู้สึกช้ามากครับ พอเผลอปุ๊บก็กลับไปยังเก่าอีก
อยากได้ที่ผิดธรรมดาหรือเป็นธรรมดา
ก็คงเป็นธรรมดาครับท่านอาจารย์
เป็นธรรมดาก็ธรรมดาไม่เป็นเรื่องแปลกค่ะธรรมดาก็คืออย่างนี้สะสมอะไรมามากในแสนโกฏกับกุศลและอกุศลอวิชชาหรือวิชา
ก็อวิชชาครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนั้นแล้วจะมากล่าวว่าเป็นยังไงฮะก็เป็นธรรมดา เราใช่ไหมคะ รีบเมื่อไหร่เราเมื่อนั้น
ครับผม
ทางลัดเมื่อไหร่คือทางไม่รู้
ท่านอาจารย์กล่าวอย่างนี้เหมือนกับว่าถ้าเป็นตัวเราเมื่อไหร่ต้องมาละอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งโลภะ
สะสมมาลึกมากค่ะความเป็นเราเนี่ยลึกมากต้องโสตาปัตติมัคคจิตความเป็นพระอริยะบุคคลเท่านั้นที่ดับได้ลองคิดดู
ครับ
แต่ปัญญาเริ่มเห็นตามความเป็นจริงเพราะต้องเห็นโลภะ นี่เป็นโลภะหรือเปล่าคะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยโลภะหรือเปล่า แล้วละหรือยังคำถามอันนี้ถ้ายังไม่ละก็มีสมุทัย ก็โลภะนั่นแหละ เป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลา ทราบไหมคะ ว่าพอเราเกิดมาปุ๊บเรามีเพื่อนสนิทอยู่ด้วยตลอดเวลาคือใคร คะ อยู่กับใจตลอดเวลา พอเกิดปุ๊บก็มาเลย วาระแรกที่รู้สึกตัว ใครมาก่อน จิตต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย ประเภทไหนคะ โลภะมูลจิต ทันทีที่รู้สึกตัว ติดข้องในภพในชาติในความเป็น เป็นอะไรก็แล้วแต่จะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ มีความเป็นบุคคลนั้น อยากจะละอะไรคะ อกุศลอะไร
ที่จะลดตัวโลภะโทสะโมหะนะครับ
ค่ะอยากจะละอกุศลคือความติดข้องในรูปในเสียงใช่ไหมคะ ธรรมะนี่ต้องตรงค่ะ ผู้ที่ตรงเท่านั้นที่จะได้สาระจากพระธรรม แต่ถ้าไม่ตรงคือไม่ใช่พระธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ได้สาระจากพระธรรมเลย เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงว่าอยากจะละโลภะโทสะโมหะนะคะ พูดมาทีละอย่าง ว่าอยากจะละโลภะอะไร
สมมติจิตเราโลภอยากได้ของอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ครับที่ว่าไม่ใช่เป็นเกิดจากไม่มีความสันโดษอะไรอย่างนี้นะครับตัวอย่างเธอทะยานอยากได้นู่นอยากได้นี่ขึ้นมาโดย
นะคะ ค่ะ ค่ะ มีข้อความแสดงว่านะคะ การที่จะละความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่สาธารณะกับปุถุชน หรือพระโสดาบัน เพราะว่าเป็นฐานะของพระสกทาคามีบุคคล ที่จะอบรมเจริญปัญญาถึงความเป็นพระอนาคามีเมื่อไหร่ก็ดับได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะต้องรู้ฐานะของเราด้วย ผู้ที่ละได้คือพระอนาคามีบุคคล พระโสดาบันก็ยังละไม่ได้ พระสกทาคามีก็ยังละไม่ได้ แล้วเราเป็นใคร และต้องละด้วยปัญญา และเรามีปัญญาระดับนั้นหรือเปล่า
ปกิณ